4SOIL สารเพิ่มประสิทธิภาพดินสูตรเข้มข้น คุณภาพระดับพรีเมียม ด้วยสูตรนวัตกรรม Power Multiply จะจัดการสภาพดินที่มีปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดินแข็งกระด้างไม่ร่วนซุย รากพืชดูดสารอาหารไม่เต็มที่ ดินเป็นกรด ดินเปรี้ยว ดินสนิม ดินเค็ม ประกอบด้วยซีโอไลท์เกรดพรีเมียม ช่วยเพิ่มความสามารถของพืชในระบบราก ให้การดูดซึมธาตุอาหารต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยลดความเป็นพิษต่างๆ ที่เกิดจากน้ำหรือสารพิษตกค้างในดิน โพแทสเซียมฮิวเมตช่วยปรับค่าความเป็นกรดด่างในดิน ให้มีความเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช ซิลิก้าเกรดพรีเมียม ช่วยเพิ่มคุณสมบัติให้กับดิน ดินร่วนซุยไม่แข็งกระด้าง เพิ่มการแทรกตัวของอากาศและน้ำในดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังช่วยเพิ่มความแข็งแรงของโครงสร้างต่างๆของพืชได้เป็นอย่างดี สาหร่ายแดง ช่วยเพิ่มอะมิโนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชต่างๆ ลงในดิน ส่งเสริมกระบวนการชีวภาพในดิน ช่วยลดการเกิดโรคระบบรากที่เกิดจากเชื้อรา และอื่นๆได้เป็นอย่างดี เป็นอินทรีย์แท้อยู่ในรูปอิออน ดูดซึมได้ทันที เห็นผลเร็ว ช่วยลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยได้ดียิ่งขึ้น จบทุกปัญหาใช้ได้กับทุกสภาพดิน เริ่มต้นดี ดินดี ต้องมี 4SOIL